ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็ผ่านเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด แห่งไหน ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมาอีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหน เลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้า ขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำมาจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึง
จ้า
เตรียมอะไรมา
อ่ะ
เขาจะได้
โอ้ยสาธุสาธุ
พอดีว่าอยู่ๆก็มาก็เลยจะ
อ่า อ่า
ไปพีต้ามาลูกมา พีต้าเอาไปให้
อ่าใส่ย่ามเลยใส่ด้วยกันได้เลยอยู่อ่าจ้าจ้าจ้าโอ้ย
อ๋อขอบคุณค่ะเพิ่งจะหายฟื้น
โอ้ยสาธุสาธุจ้าอายุมั่นขวัญยืนนะโยมนะ
จากเป็นมะเร็งค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้เป็นแม่อาตมาก็เป็นมะเร็งลำไส้เพิ่งตัดไปคืบหนึ่ง
อันนี้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อ๋อ
สองปีแล้วค่ะรักษามา
อืม
ตอนตอนนั้นที่อยู่ช็อกอยู่ ไอ ซี ยู ตั้งเก้าวัน
โอ้
คิดว่าจะไปตั้งแต่มีนาแล้วค่ะ
อืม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 
แต่ว่าก็ก็พ้นมาได้
โอ้โชคดีโชคดีอ่ะขอให้นั่นเนาะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะโยมนะให้อยู่เย็นเป็นสุขกันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อยู่พิษณุโลกค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงแถวอ่าวัดโพค่ะสนามกีฬากลาง
อ๋อสามกีฬากลางอ๋อจ้าสาธุอ่ะขับรถปลอดภัยกันนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้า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 
พาตัวน้อยมาดูแต่ตัวน้อยหลับไม่ได้ดูช้างเลย
เออ ก็โยม มาเที่ยว ก็ลูกชายเป็นมะเร็งเนาะแล้วก็ ถวายปัจจัยร้อยหนึ่งอ่าเป็นทานก็ดีสำหรับญาติโยมนะ พาโยมต่ออ่าสาธุมา นี่ทางเข้า ทางเข้าก็มีพระศิวลี ศิวลีอยู่ ด้านหน้าเลย องค์ใหญ่แล้วก็หันหลังไปนู้นองค์เล็กๆนะไม่รู้กี่องค์เนาะ เลี้ยงเข้าไปเลยแล้วก็จะเห็น พระ องค์ปฐมอยู่ไหนนู้นแล้วก็กำลังก่อสร้างน่าจะเป็นพญานาคนั่นแหละที่เห็นอยู่ อันนี้เป็นทางเข้า สวนพระพุทธบูชาเฉลิมพระเกียรติคอกอภัยทานครูบา บุญล้อม ไปดูด้านในกัน ดูด้านใน เขาบอกว่าวัดนี้สร้างจากเงินบริจาค ของสายบุญทางเฟซบุ๊ก เที่ยวฟรีชมฟรี อาหารโรงทาน ไม่มีเงินจริงๆหยิบไหว้บูชากราบพระได้เลย อันนี้ทางไปไหว้ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาไหว้เท้าอมรินทร์ ทรงช้างสามเสียนอ้าวอยู่ด้านในนู่นโอ้เห็นแล้วนู่นเห็นแวบๆแล้ว ด้านใน ก็มีป้ายมีดอกไม้ด้านหน้า มีป้ายของวัด หน่อแก้วพระโพธิญาณ เข้ามาซ้ายมือก็จะเห็นหลวงปู่ทวดนะโยมนะ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดก่อน แล้วก็ นู่นอยู่ในร่มไม้เลยแล้วก็เป็น สมเด็จพุทธาจารย์โต แล้วก็มีเครื่องกราบไหว้บูชาอยู่ตรงนู้นดอกไม้ ดูไกลๆนู่นก่อนเลยโอ้โห ยิ่งมี ยิ่งให้เอ้ยยิ่งมียิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีเป็น ขององค์ใหญ่เลย ของวงใหญ่ และด้านนู้นก็เป็นช้างสามเสียนหรือช้างเอราวัณ ที่ทรงอยู่นั่นก็คือพระองค์อมรินทร์ อ้าวสายมือของเรานี่เองขาดไม่ได้เลยนี่ ระฆังใหญ่ ระฆังใหญ่ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณคู่อยู่ด้านข้าง คู่อยู่ด้านข้าง แล้วก็มีพระสังฆจายซ้ายขวา ด้านในก็จะเป็นนู้นนะมีพระศิวลีล้อม แล้วก็มีพระองค์ปฐมน่าจะเป็น พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เห็นเลยนะที่ล้อมอยู่นะข้างในด้านในนะโยมนะ แล้วก็มีพระศิวลีซ้ายขวาอีกละ อ้าวชมช้าง เอราวัณ แล้วก็องค์อมรินทร์ หรือพระอินทร์เรานี่เอง ส่วนด้านนี้ก็เป็น ของใหญ่ ของใหญ่ ของ
ไม่ต้องไปสน
แล้วก็มีซ้ายขวาปู่กับย่า อันนี้เป็นปู่
มันก็แค่เรื่องเมื่อวานมันคงไม่ยากเย็นเท่าไร
ปู่ศรีสุโธ ด้านขวามือเป็นแม่ย่าศรีปทุมมา
ถ้าวันนี้ไม่มีเขา
แม่ย่าศรีปทุมมา
และคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดี
อันนี้ปู่
ยว
ศรีสุโธ
ไม่ต้องไปสนใจ
ได้เข้าไปชมด้านใน
มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน
ด้านในก็จะเป็น นี่ พระ พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ล้อมไปเลยนะโยมล้อมเลย แล้วก็อาคารนี้กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จนะโยมนะยังไม่เสร็จ แล้วก็มีองค์พระอยู่นู้นเห็นเศียรอยู่ตรงป่านะสวยงาม ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรยังดู ดูแบบพื้นๆบ้านๆส่วนรอบด้านนอกก็เป็นเนี่ย พระศิวลีองค์เล็ก
ปล่อยความคิดทิ้งไว้ให้ใจไม่ต้องคิด
ล้อมเลย ล้อม
ปล่อยชีวิต
อ่าเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะ
ไปตามแต่โชคชะตา
อ่าเดี๋ยวชมใหม่
ปล่อยความหลังฝังใจ ให้มันด้านชา ปล่อยน้ำตาให้มันลังริน ปล่อยแม่น้ำให้ไหลร่วงไปจนสุดสาย ปล่อยใบไม้ทิ้งใบร่วงลงพื้นดิน ปล่อยให้นกหลงทางได้กางปีกบิน ไปตามเสียงที่ได้ยินในใจ ปล่อยให้เธอได้เจอ ทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอ ได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ ปล่อยความฝันของฉันให้เป็นแค่ความฝัน ปล่อยดวงจันทร์ให้ตามตะวันไม่เจอ ปล่อยความรักให้เป็น แค่คำเพ้อเจ้อ ปล่อยฉันให้ละเมอ เดียวดาย
อ่านี่ก็เป็น ถ้ำนะน่าจะเป็นถ้ำหรือเปล่า อ่า กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จจะมีพญานาคอยู่ด้านบน
ปล่อยให้เธอได้เจอ ทางที่ดี
ด้านใน ยังไม่เสร็จเลยลองเข้าไปดูก็ได้
ปล่อยให้เธอได้มี
เป็นถ้ำ
ชีวิตใหม่
ยังไม่เสร็จ
ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอ
มืดหน่อยนะโยมนะ
ได้เจอ
อ่าก็จะมีองค์ปฐม
จุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ
ยังไม่เสร็จเลย
ความฝันของฉันให้เป็นแค่ความฝัน
พระก็ยัง กำลังก่อสร้างอยู่โอ้โหพระองค์ปฐมก็สวยนะโยมนะ
ปล่อยดวงจันทร์ในตามตะวันไม่เจอ
แสงมันลอดลงมาเลยมองไม่ไม่ไม่ค่อยเห็น
ปล่อยความรักให้เป็น แค่คำเพ้อเจ้อ
มีพระองค์ปฐมอยู่ หนึ่ง
ฉันให้
สองอีกองค์หนึ่งยังไม่ได้แต่งนะ สวย
ปล่อยความรักให้เป็น
ก็รูปลักษณ์ทำเป็นถ้ำอยู่ เป็นถ้ำ
แค่คำเพ้อเจ้อ ปล่อยฉันให้ละเมอ
มีพญานาคอยู่ด้านบนนู้นน่ะ นี่หางพญานาคเนี่ยตัวพญานาคก็ยังเห็นอยู่ตรงนี้ นี่บริเวณถ้ำ กำลังก่อสร้างอยู่
แค่เสี้ยวนาทีที่ไม่ทันห้ามใจ ปล่อยใจไปให้มันทำผิด
อ่าบริเวณถ้ำ
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้ายผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัว
อ่าแล้วก็ขึ้นไปด้านบนอีกนู่นน่ะ
ว่าตัวเองรักเธอเท่าไหร่ และได้ทำร้ายเธอไปอย่างนั้น เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะฉันได้ทำให้เธอเสียใจ ถ้าได้ย้อนกลับไปอีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไปมารู้ตัวตอนที่ไม่มีที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า